พายุวิภาจ่อเข้าไทย ชลประทานเร่งพร่องน้ำ ประเทศไทยเตรียมรับมือกับผลกระทบจากพายุฝนวิภา ซึ่งขณะนี้ได้ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนอย่างรวดเร็ว โดยมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วง สองถึงสาม วันนี้ กรมชลประทานจึงออกคำสั่งด่วนไปยังเขื่อนและอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ โดยเฉพาะเขื่อนแม่งัด เขื่อนลำตะคอง เขื่อนจุฬาภรณ์ และเขื่อนสิริกิติ์ ให้เริ่มพร่องน้ำล่วงหน้า เพื่อรองรับปริมาณฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุที่กำลังจะเข้า พายุวิภาแม้จะยังไม่ขึ้นฝั่งโดยตรง แต่พลังลมและฝนสามารถก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง เช่น น้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ลุ่มต่ำ ดินถล่มในพื้นที่ภูเขา และน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในจังหวัดภาคเหนือและอีสาน ชุมชนในพื้นที่เสี่ยงได้รับแจ้งเตือนให้อยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วย รวมถึงขอความร่วมมือจากประชาชน งดการลงเล่นน้ำ ล่องแก่ง หรือเข้าป่าช่วงนี้โดยเด็ดขาด ขณะเดียวกันหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงท้องถิ่นหลายแห่ง ได้เตรียมแผนรองรับสถานการณ์ไว้แล้ว ทั้งการจัดตั้งจุดอพยพ ชุดเคลื่อนที่เร็ว และสำรองเครื่องสูบน้ำ พายุครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าฤดูฝนปีนี้อาจรุนแรงและผันผวน จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วย